สี่สิบ วิธีทำตัวไม่ให้ดูแก่ หนึ่ง ไม่อ้วนไม่ผอม สอง ไม่เที่ยวดื่มน้ำสะอาดทาครีมกางร่ม สาม อย่าดัดผมอย่ายีผมอย่าฉีดสเปรย์ สี่ อย่าแต่งหน้าสีสันจัดจ้านอย่าใส่ขนตาปลอม ห้า อย่าจีบปากจีบคอรอบๆริมฝีปากจะได้ไม่ย่น หก อย่าหมกมุ่นเรื่องอดีต เจ็ด อย่าใส่ชุดเชยๆกล้าลองใส่เสื้อผ้าแบบใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย หก ไม่กลัวเทคโนโลยี เก้า ทำฟันให้สวยเสมอสุขภาพฟันต้องดี สิบ มือเท้าเล็บมือเล็บเท้าสะอาดผิวเนื้อดีพอๆกับใบหน้า สิบเอ็ด อย่าสวมสร้อยทอง สิบสอง นั่งเดินตัวตรงมั่นใจในตัวเอง สิบสาม ออกกำลังกายเบาๆทุกวัน สิบสี่ อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆผ่อนหายใจออกยาวๆ สิบห้า อมยิ้มไว้เสมอแม้ไม่มีใครมองร่องที่มุมปากจะได้ไม่คล้ำลงทางลงทั้งสองข้างถ้าเป็นแล้วแก้ยากมาก สิบหก มีความรัก สิบเจ็ด มีความหวังมีความฝันและมีจินตนาการ สิบแปด อ่านข่าวติดตามข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย สิบเก้า อย่าเรียกคนอื่นว่ามนุษย์ลุงเฒ่าหัวงูหรือมนุษย์ป้า ยี่สิบ อย่าพูดจาซ้ำซาก ยี่สิบเอ็ด รู้จักนิ่งและฟังคนอื่นบ้าง ยี่สิบสอง เวลาไม่มีอะไรทำอย่าฟุ้งซ่านให้นอนพักตื่นมาจะสดชื่น หน้าสวยผิวสวยอารมณ์ดี ยี่สิบสาม อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านอย่านินทาว่าร้าย ยี่สิบสี่ อยู่กับปัจจุบันคิดถึงอนาคตลืมอดีต ยี่สิบห้า หลงรักภรรยาหรือสามีตัวเองบ่อยๆตามจีบกันทุกวัน ยี่สิบหก ใช้เงินเพื่อตัวเอง ยี่สิบเจ็ด ดูแลตัวเองดีๆอย่าดูถูกตัวเองว่าแก่แล้วไม่สำคัญ ยี่สิบแปด ออกงานกลางคืนแต่งตัวสวยมากๆอาทิตย์ละอย่างน้อยหนึ่งครั้งเลือกดูหนังฟังเพลงรอบค่ำเพื่อบรรยากาศและแต่งตัวงามๆดินเนอร์และดื่มเบาๆก่อนหรือหลังภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตเลิก ยี่สิบเก้า มีอารมณ์ขัน สามสิบ พูดทะลึ่งบ้าง สามสิบเอ็ด หัวเราะมากๆหัวเราะเสียงดังๆ สามสิบสอง หัดปฏิเสธไม่ทำไม่ไปไม่เอาสิ่งที่ไม่ชอบไม่อยากได้สิ่งที่ที่ไม่อยากไปโดยไม่ต้องมีเหตุมีผลไม่ต้องเกรงใจใคร สามสิบสาม อยู่กับใครแล้วเครียดเรื่องมากหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเพราะไม่สบายใจขอให้ออกห่างและเลิกอยู่ใกล้คนนั้นอีก สามสิบสี่ อย่าเข้าสังคมที่ตัวเองอึดอัดแม้ว่าสังคมนั้นจะดีหรือมีชื่อเสียงว่าดีเพียงใด สามสิบห้า เลือกมีเพื่อนสนิทน้อยๆดีกว่า สามสิบหก เลิกคิดที่จะให้คนอื่นเข้าใจเราใครเข้าใจไม่เข้าใจก็ปล่อยไปเพราะเราไม่ว่างไม่มีเวลาและเราไม่อยากแก่ สามสิบเจ็ด หาความรู้และฝึกทักษะใหม่ๆไม่ต้องเก่งเอาที่ทำแล้วสบายใจ สามสิบแปด อยากเป็นหมอดูให้ไปเรียนดูหมออยากเต้นรำให้ไปเรียนเต้นรำอยากยิงปืนให้ไปหัดยิงปืน สามสิบเก้า ละทิ้งลาภยศสรรเสริญ สี่สิบ ทำตัวเหมือนพระธาตุแช่แห้งคือแวดล้อมด้วยน้ำแต่ไม่เปียกแวดล้อมด้วยกิเลสและความชั่วร้ายแต่ไม่ทำบาปและไม่ชั่วไม่ทำตามไม่ทำความชั่วร้ายตามเขาอ่านจนจบแล้วลองดูเราเป็นแบบนี้กันคนละกี่ข้อคะธรรมศักดิ์โอระชนวงศ์เครดิตสมุดฉีกไม่มีเส้น ลองดูนะมันใช้ได้เลย